มาแล้วค่ะ ตามสัญญานะ ที่ได้บอกพี่ๆแฟนคลับของน้องนาทัชชาเอาไว้ว่าถ้าน้องนาทัชชากลับเมืองไทย จะทำกิจกรรมแล้วก็แจกของ คือพี่ๆของน้องนาทัชชาเห็นน้องนาทัชชากินขนม หยิบโชว์หน่อยที่ลูก แล้วพี่เขาอยากกิน อ่า
สองแบบ
ใช่ สองแบบ แล้วเขาจะฝากแม่บีซื้อ แม่บีรับฝากซื้อให้ใครไม่ได้เลย เพราะว่าเวลากลับไทยทีของเยอะมาก แล้วก็จะต้องเอาไปของไปฝากพวกญาติแม่บีอีก ถือไม่ไหว ก็เลยจะทำเป็นกิจกรรมแทน ถ้าเกิดใครเล่น อ่า ชนะกิจกรรมนะ แม่บีจะทำเป็น ห้ารางวัล รางวัลหนึ่งก็คือขนมสองถุง คือยังไงมั่งคะลูก ขนมสองถุง
ขนมสองถุงแล้วก็อันนี้ด้วย
ขนมสองถุงคือสีเหลืองถุงหนึ่ง
อืม
แล้วก็สีอะไร
แล้วก็สีฟ้า
สีฟ้าถุงหนึ่ง แล้วก็หมวกอีกหนึ่งใบ
อันนี้
ใช่ หมวกนี่แม่บีแถมให้ เป็นของฝากจากเยอรมัน ห้ารางวัลก็คือหมวกห้าใบ ก็คือห้าคน ได้ห้า ได้คนหนึ่ง รางวัลหนึ่งคนหนึ่งก็คือได้ขนมสองถุง แล้วก็หมวกหนึ่งใบ หมวกอันนี้แม่บีเลือกเป็นสีขาว แล้วก็เขียนว่า Deutschland Deutschland ก็คือเยอรมัน แบบที่น้องนาทัชชาใส่มันก้มหน่อยสิคะลูก แบบที่น้องนาทัชชาใส่มันจะมีรูปหัวใจ มันก็เลยจะต้องมานั่ง ยังไงอะต้องมานั่งเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
ใช่
แม่บีก็เลยไม่เอา แม่บีก็เลยเลือกเป็นสีขาว แล้วก็เป็นแบบนี้ดีกว่า จะได้ได้ถ้าถ้าเกิดคนที่ชนะ คนที่ได้รับรางวัลเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็คือ ก็ใส่ได้หมด ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแบบของน้องนาทัชชานั่นก็คือต้องเป็นผู้หญิง เขาก็จะมีรูปหัวใจแล้วก็เขียนว่า Deutschland เหมือนกัน คือเมื่อวานแม่บีไปซื้อของรางวัล แล้วคนดื้อเขาไม่ยอม คนดื้อเขาบอกว่าเขาจะเอาด้วย เขาจะเอาหมวกด้วย
แม่ก็ไม่ให้มา
เถียง เออเถียงกันอยู่นาน ก็เลยสงสารนะให้ไปรำคาญด้วย น่ารำคาญไหม
ไม่รำคาญ
เพราะหมวก เพราะหมวกเธอเยอะมากที่ไม่ให้ ไม่ใช่อะไร หมวกเยอะมาก หมวกน้องนาชาเยอะ
อาบาตอนนั้นผมมันแนบมา
ผมนาชามันฟูเขาเลยอยากซื้อแล้วใส่เลย เออ ที่ฟูเพราะอะไร เล่นกัน เล่นกับเพื่อน แล้วก็ทำซะหัวเหอ ผมแม่บีถักเปียไปนะ
แล้วก็ใส่อย่างนี้มาอย่างนี้ นี้เท่กว่า
อืม เท่กว่า เขาบอกเท่กว่า
อืม
กิจกรรมนี้เดี๋ยวแม่บีจะไปจัดที่หน้า Facebook Fanpage ของน้องนาทัชชานะคะ ให้ติดตามไปเล่นที่หน้า Facebook Fanpage เท่านั้น แล้วก็จะประกาศผลรางวัลหรือกิจกรรมทำยังไงอะไรยังไงให้ไปติดตามเอา
ทำไมอ่ะ
น้องนาทัชชาจะกลับเมืองไทยสิ้นเดือนนี้ ก็ถือว่าอันนี้เป็นของรางวัลสำหรับพี่ อ่า ของฝากสำหรับพี่ๆแฟนคลับก็แล้วกันเนาะ ถ้าซื้อไปฝากเป็นรายตัวมันทำไม่ได้อยู่แล้ว มีคนฝากเยอะมากขนม แม่บีต้องเลยต้องใช้วิธีนี้ ถ้าเกิดใครที่ชนะ ในกิจกรรมครั้งนี้ ห้าคน ห้ารางวัลก็ อ่า ยินดีด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แม่บีทำได้แค่นี้คือกิจกรรมทำได้แค่นี้ มากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะถือเดี๋ยวนี้ ถ้าถือเยอะนะ ก็โดนอีก น้องนาตาชาเมื่อวานไปซื้อขนมมา น้องนาตาชาก็อยากได้ แม่บีก็ไม่ให้
อืมให้ทุกคนนะแค่ไม่หนูให้
ให้ทุกคน เพราะขนมอย่างนี้แม่บีไม่อยากให้น้องนาตาชากิน แต่บอกก่อนนะ ว่าขนมไม่มีความอร่อยเลย
อร่อย
ถ้ากดถ้าเกิดใครได้รางวัลไป อย่าบ่นแม่บีนะ แม่บีบอกไปแล้วว่าขนมมันไม่ได้อร่อยเลย แต่คนดื้อเธอกินอะไรเธอก็ทำท่าเหมือนอร่อยไปหมดทุกอย่าง
มันก็อร่อย
ไม่อร่อยลูกสำหรับ
ที่ชูและหนูคนมันก็ชอบมันเอาไปคานวัลเอาไปเรากินมันเอาเรากิน
ที่โรงเรียนน้องนาตาชา น้องนาตาชาบอกว่าเพื่อนชอบ
อย่าทุกคนชอบด้วยหนูก็ชอบ
อืม แต่แม่บีคิดว่าคนไทยน่าจะไม่ชอบ แต่ไม่เป็นไรถ้าเขาอยากลองอ่ะ แม่บีก็เลย
ถ้าไม่อร่อยหนูกินได้นะ หนูกินได้ ถ้าไม่อร่อยอะ หนูกินได้นะ
เราส่งไปให้เขาแล้วคุณจะตามไปเอาของคืนหรือไง
ใช่
มามาส่งทางไปรษณีย์เข้าใจไหม
อ่ะทางเขาส่งคืนเราอีกถ้ามันไม่อร่อยแต่หนู
ส่ง อ่ะพี่ๆฟังไว้นะคะ ถ้าไม่อร่อยส่งคืนน้องนาตาชาได้นะคะ
อืมเอาคืนได้นะคะกินได้
หนูรอรับอยู่เสมอใช่ไหม
ใช่